เขาจะให้ท้ายอย่างนี้ไม่ได้นะให้พี่ไต่สวนก่อนว่าใครผิดใครถูกเราไม่ควรที่จะมาให้ท้ายลูกแบบนี้ ไหนเล่าให้พ่อฟังที่มันเกิดอะไรขึ้น
ก่อนที่จะเคลียร์กับฉันแกเคลียร์กับแม่ก่อนดีกว่า
โดยรู้ความหมายทั้งหมดที่มีสมพรไม่ใช่คนผิดอะไรจะเกิดขึ้น
นั่นไง ตัวใครตัวมันแล้วแม่ เออเคลียร์ก่อนเคลียร์กับแม่ก่อน เออ ตบเลยตบเลย โอ๊ย
รู้จักว่า แม่ตบพ่อทำไมอ่ะ แม่
ตบพ่อทำไม
ถามไม่
มึงมานี่
แม่
มึงมานี่
อาจารย์จ้าจะทำอะไรไอ้เขานะแม่
มึงเห็นไหม
พ่อเป็นใหญ่ที่สุดในบ้าน
มึงเห็นไหม
แต่ใจเย็นๆไม่โอ้ย
มึงเห็นไหม มึงเห็นไหม
ดับซิงเลยแม่
มึงเห็นไหม
จ้า
ฮะมึงเห็นไหมว่าลูกกูผิดไหม
เห็นจ้ะ
กูถามว่าลูกกูผิดไหม ถามว่าลูกกูผิดไหมเนี่ย
เรา
นุ่น
ว่า
แม่บอกว่าเบาไปขอเน้นๆหนักๆเลย
อ๋อ
ไหนแม่คนไหนไหนแม่คนไหน
นี่
มึงก็หยุดพูดก่อนหยุดพูดจิกหัวมันจิกหัวมันแล้วมึงหยุดพูดซะ
มึงมานี่ มึงมาตรงนี้ มึงเงียบ มึงเงียบนะ ทำไมฮะมึงพูดมากเหรอ ดัดฟัน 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 ดัดฟันมันเป็นยังไง ฮะ
อย่าง
แก่หัวจะงอกอยู่แล้วมึงยังดัดฟันอยู่
แม่ข้างหลังบอกว่าไม่ได้ยินขออีกที
แม่เขาบอกไม่ได้ยิน หน้ามึงหนาขนาดนั้นเลยใช่ไหม
ถ้าใครอยากให้นุ่นตบดังๆตบมือดังๆจ้ะแม่จ๋า
มึงเก่งนักใช่ไหม มึงเก่งนักใช่ไหมมึงเอาไม้มาใกล้ๆดิมึงเอาไม้ไหมเออนี่แล้วมึงเงียบนะมึงหยุดนะเนี่ยเวลามึงตบคนอื่นเนี่ย เนี่ย เจ็บไหม เจ็บไหม
เจ็บจะแม่เจ็บ
แม่มึงนี่คนรักเยอะจังเลยนะ
เจ็บ รักจะรัก
พอกูตบมึงนะ
จ้ะ
ลิเกตบมือให้กูกันเกลียวเลย
เขาชื่นชมเลยจ้ะ
โอ้โห
เขาชื่นชม
มึงเนี่ยทำไมมึงเก่งนะใช่ไหม
จะ ยกดีนะ
มึงเก่งนะใช่ไหม
ไม่จะยกดีไม่ออก
มึงเก่งนะใช่ไหมฮะ
ไม่จะยกไม่จะยก
มึงเก่งนะเลยเก่งนักหนาเลย
ไม่ แม่ถีบได้แต่ไม่ยกลงจ้ะ
มึงไต่สวนลูกกูผิดไหม
ไม่ผิดจ้ะแม่
พูด
ไม่ผิดเลยลูกแม่ดีมาก
ไม่ผิด
จ้ะ
มันไม่ผิด
จ้ะ
แล้วมึง ตรงนี้มึงยังไม่โดนนะ
เอาเยอะแล้วแม่
กูเพียงนะแม่นะ ไหนมึงขอเสียงตบมือหรือตบมาตรงเนี้ย
โอ้โห รักกูไม่จัง
มึงนี่มันหน้าหมันเขี้ยวนะตั้งแต่ฉากที่แล้วแล้วทำไมเล่นหน้านะ
มันไม่ได้เล่น
มึงเล่นหน้านะมึงเอามา
โอ้โห
เอา
หน้านี้
ท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมครับไม่เจ็บนะ
แม่เน้นทุกดอกเลยแม่
กูมันเขี้ยวมึงไง
ที่แม่ตีมันเจ็บนะแม่เน้นทุกดอกเลย
ว่าคุณไม่เจ็บเพราะว่านุ่นเขาตบเป็นนะ
เออ
ไม่เชื่อดู
ยังไง
เนี่ยเขาไม่เจ็บ
โอ้โห นี่มา
ไม่เจ็บมือเลยเนี่ย เจ็บมือเลยเนี่ย
เฮ้ย ไอ้หนูโทรหาว่องตะวันที่รุ่น